เรียนคณะนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกที่เคารพ ชมรมแม่บ้านกองพันทหารราบที่ห้า กรมทหารราบที่เจ็ด รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง ที่คณะนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ได้ให้เกียรติเดินทางมาตรวจเยี่ยม เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานตามนโยบาย นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกของกองพันทหารราบที่ห้า กรมทหารราบที่เจ็ดในวันนี้ กองพันทหารราบที่ห้า กรมทหารราบที่เจ็ดขออนุญาตเรียนบรรยายสรุปการดำเนินงาน กิจกรรมชมรมแม่บ้าน โดยมีหัวข้อบรรยายสรุป เจ็ด หัวข้อ รายละเอียดตามภาพฉาย เมื่อ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กองพันทหารราบที่ห้า กรมทหารราบที่เจ็ด ได้ก่อตั้งบก.ชั่วคราว ณ ค่ายกวิระจังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้เคลื่อนย้ายกำลังพลด้วยการเดินเท้าเข้าที่ตั้งปกติถาวรอำเภอปาย สู่ค่ายโสนบัณฑิต รวมระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยพันโทสุมงคลดิษฐบรรจง ผู้บังคับกองพันในขณะนั้น ได้สร้างแบบอาคารชั้นเดียวหลังคาต่ำเพื่อเตรียมความพร้อมของบุตรหลานกำลังพล ก่อนเข้าสู่การเรียนระดับปฐมวัยต่อไป แนวทางการดำเนินงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีสี่ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านร่างกายเกี่ยวกับโภชนาการและสุขภาพร่างกายของเด็ก สอง ด้านอารมณ์เกี่ยวกับสุขภาพจิตของเด็กก่อนวัยเรียน สาม ด้านสังคมและสติปัญญา สี่ ด้านคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อวางรากฐานการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขรวมทั้งยึดหลักการดำเนินงานของคณะเลขานุการสามท่านคือ คุณอมรรัตน์ทิพย์ชื่น คุณมนทิลาพันธสา คุณกรินาชูเกียรติกิติกุล ยึดหลักการดำเนินงาน เก้า ข้อ ดังนี้ หนึ่ง ให้ความรู้แก่ครูเรื่องพัฒนาการของเด็กก่อนวัยเรียน สอง เรื่องหลักสูตรปฐมวัย สาม สาธิตการสอนเล่านิทานและจัดกิจกรรม สี่ จัดแบ่งเด็กตามอายุเพื่อสามารถจัดกิจกรรมได้ตรงตามหลักสูตร ห้า แนะนำการตกแต่งชั้นเรียนโดยยึดหลักความสะอาด สะดวกปลอดภัย ประหยัดและการใช้พื้นที่คุ้มค่า หก แนะนำการบริหารจัดการหลักสูตรบุคลากรการเงินและอื่นๆ เจ็ด แนะนำหลักการสอนเด็กชาติพันธุ์ให้มีวินัยคุณธรรมความรักชาติ ศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ แปด แนะนำการใช้สื่อการเรียนการสอนเก้า แนะนำการใช้แบบฝึกลีลามือเช่น ภาพวาดระบายสีอาเซียนศึกษาเป็นต้น ด้านบุคลากร มีผู้บังคับกองพันเป็นผู้อำนวยการ และมีคุณสมาพรทรัพย์สินเป็นรองผู้อำนวยการ โดยมีนางรัติการคำเงิน และนางเดือนเพ็ญยาวิชัยเป็นครูพี่เลี้ยง จำนวนเด็กนักเรียนประจำศูนย์เด็กเล็ก ปัจจุบันมีบุตรหลานกำลังพลในหน่วยสองคน บุตรหลานชุมชนรอบค่าย ยี่สิบแปด คน แบ่งออกเป็นเด็กชาย เก้า คน เด็กหญิง สิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น สามสิบ คนการปรับปรุง ในห้วงที่ผ่านมาหน่วยได้ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายนอก รวมทั้งได้ซ่อมแซมบริเวณภายใน เช่น ปรับปรุงห้องน้ำให้เด็กได้ใช้ห้องน้ำอย่างถูกสุขอนามัย และปรับปรุงภายในให้ดีขึ้น โดยใช้งบประมาณหน่วยทั้งสิ้น สองแสน บาทเศษ ศูนย์การเรียนรู้กองพันทหารราบที่ห้า กรมทหารราบที่เจ็ด เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ดังนั้นการพัฒนาและปลูกฝังความคิดช่วงนี้ จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่จะทำให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพ แต่ด้วยสภาพปัญหาในปัจจุบันทำให้หลากหลายชุมชนต้องพบกับปัญหาหลายประการ ผู้บังคับกองพันจึงเล็งเห็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อเด็กและเยาวชนภายในหน่วย จึงมีการตั้งศูนย์เรียนรู้ขึ้น เพื่อทำให้เด็กรู้จักรักและสามัคคีกันในชุมชน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมกันเองแต่ละบุคคล และที่สำคัญยังปลูกฝังให้เด็กมีทักษะทางด้านความรู้ ความคิด และความเป็นผู้นำในอนาคต ความคาดหวังของผลสำเร็จของศูนย์การเรียนรู้ ก็คือความสุขในชุมชนนั่นเอง การบริหารจัดการขยะ การขยายตัวของสังคมและการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน มีบทบาทในความต้องการอุปโภคบริโภคมากขึ้น ทำให้ขยะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อมีความต้องการมากขึ้น ขยะก็มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันมากขึ้นเช่นกัน ทางผู้บังคับกองพันจึงเล็งเห็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้น จึงได้มอบนโยบายให้กำลังพลและครอบครัว แยกประเภทขยะ เป็นขยะเปียก ขยะแห้ง และขยะรีไซเคิล โดยเริ่มจากการแยกขยะในครัวเรือน ส่วนที่รีไซเคิลได้จะนำไปจำหน่าย โดยร้านค้าของหน่วยเป็นผู้รับซื้อ ในส่วนของขยะเปียก หน่วยจะนำมาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพ หรือ อี เอ็ม ซึ่งกำลังพลสามารถนำกลับไปใช้เป็นประโยชน์ได้ในครัวเรือน โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย อีกทั้งยังทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพได้ โดยใช้ไส้เดือนดินย่อยสลาย ผลิตภัณฑ์แม่บ้าน ในส่วนของผลิตภัณฑ์นั้น กลุ่มได้ทำในเวลาว่างจากงานประจำ จึงได้รวมกลุ่มสร้างผลิตภัณฑ์ถักไหมพรมขึ้น โดยการแนะนำของคุณสมาพรทรัพย์สิน ในฐานะรองผู้อำนวยการ เช่น กล่องกระดาษทิชชู่ หมวกไหมพรม ที่รองแก้ว และที่เก็บแฮนดี้ไดรฟ์ โดยสามารถจำหน่ายเป็นของที่ระลึกได้ การดำเนินงานด้านอื่นๆ เพื่อให้กลุ่มชมรมแม่บ้านมีกิจกรรมสร้างความสามัคคีร่วมกันในชุมชน และยังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนรอบค่าย จึงจัดให้มีกิจกรรมดังนี้ การแข่งขันกีฬาภายในหน่วยและชุมชนรอบค่าย กิจกรรมปลูกต้นไม้ร่วมกับชุมชนรอบค่าย การตรวจสุขภาพแม่บ้าน การร่วมกิจกรรมทางศาสนาโดยมีการทำบุญประจำเดือน ตลอดจนร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่อำเภอปาย การตรวจเยี่ยมในห้วงที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณผ่องพันธ์ จันโอชา ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สาม ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานในแต่ละโครงการของหน่วย พร้อมกับได้ให้คำแนะนำและให้แนวทางในการพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก เพื่อให้ทางหน่วยได้มีการปรับปรุงเพื่อพัฒนาต่อไป ต่อมาเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณวิภาวณีจารุมณี ประธานสมาคมแม่บ้านกองพลทหารราบที่เจ็ด พร้อมคณะเลขาของประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สาม ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน และการปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พร้อมได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม โดยยึดหลักการดำเนินงาน เก้า ข้อดังที่ได้กล่าวไปแล้ว และในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณดารุณีอินกว่าง ประธานสมาคมแม่บ้านกรมทหารราบที่เจ็ด ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม ความคืบหน้าของโครงการ และการดำเนินงานของแต่ละโครงการ รวมทั้งตรวจศูนย์เด็กเล็ก ที่ได้มีการปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว ในนามของกำลังพลและครอบครัวกองพันทหารราบที่ห้า กรมทหารราบที่เจ็ด ขอขอบพระคุณคณะนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ที่กรุณามาตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำ ทางหน่วยพร้อมที่จะไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชา เทิดฟ้าพระราชินี